ตัวนี้นะคะเป็นกรองอากาศนะคะกรองอากาศ TOYOTA CROWN นะคะ แล้วก็ Mark II นะคะใช้ด้วยกัน ตามนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ก็กล่องก็จะตามสภาพนะคะ แต่สินค้าก็ปกติค่ะ เดี๋ยววัดนะคะวัด เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะวงนอก 31 เซนนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะจากมุมนี้มามุมนี้เลยนะคะแล้วก็วงใน เส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ24 เซนนะคะ จากนี่มานี่นะคะความหนา 5 เซนนะคะ ตามที่เห็นนี้เลย ก็ เป็นสักหลาดผสมสักหลาดแล้วก็กระดาษนะคะ ซักได้นะคะไม่เปื่อยนะคะตัวนี้ สภาพปกตินะคะ โอเค แล้วก็วัดได้เลยค่ะวัดแล้วก็วัดตัวอย่างนะคะของเก่าของเรานะคะแล้วก็เทียบดู